สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ แม่ๆ วันนี้จะพามารับชมบรรยากาศนะครับ แม่ๆ โมเบลพักคือวัดคืนนี้ <laughs> ชุบแป้งทอดแล้วโมเบลเล่นดินนะครับ แม่ๆ วันนี้ก่อนไปหาอาหารมา วันนี้ก็มีต้นกล้วยแล้วก็ไม้กระหุงนะครับ แม่ๆ อาหารคืออุดมสมบูรณ์ โอ้ย วันนี้ต้นกล้วยนะครับ แม่ๆ ต้นกล้วย ทางนู้นก็จะเป็นไม้นะครับ แม่ๆ วันนี้พักอยู่ที่บ้านญาตินะครับ แม่ๆ เหมือนเดิมนะครับ นี่สาวอ้วนเรากินอย่างอร็ดอร่อยนะครับ คืนนี้นะครับ แม่ๆ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย ถูกอกถูกใจคนสวยอีกแล้ว โมเบลว่ากินอิ่มหนำสำราญนะครับ แม่ๆ ทุกคืนทุกคืนเลยโมเบล แซ่บๆ นะครับ แม่ อาหารโมเบลคือนะครับ มีทุกวันเลยนะครับ แม่ๆ อาหารดี โอ้ย เพิ่งกลับมานะครับ แม่ๆ จากหาหญ้าให้คนสวย ให้คนสวยทานตอนเย็นนะครับ นี่แม่ๆ คนสวย <laughs> แม่ๆ ดูตาคนสวย แม่ๆ ดูตาคนสวย <laughs> โอ้ย โอ้ย ปากจุบจับ จุบจับ จุบจับ <laughs> ทาครีมติโมเบลอีหล่า <laughs> คลุกฝุ่นแล้วโมเบลคลุกฝุ่น อันนี้เดี๋ยวจะพาแม่ๆ ไปรับชมนะครับ กินแล้วก็นอนอีหล่า เดี๋ยวจะพาแม่ๆ ไปรับชมบรรยากาศนะครับ ลูกๆ ทีมงานพักนะครับ แม่ๆ อยู่ใกล้ๆ กันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ นี่แม่ๆ ที่พักลูกๆ นะครับ คืนนี้ก็ตรงนี้เลยนะครับ นี่แม่ๆ ศาลาญาติ ศาลาญาตินะครับ แม่ๆ อากาศร้อนนะครับ วันนี้ โอ้ย ถืกพัดลมกับมีแฮงครับ ถืกพัดลม แม่ครัวเสนอหยังเนาะครับ กับข้าวมื้อนี้
แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง เออ บอลเอามา
แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องใส่อาหารทะเล
มีสองอันบ่แม่นติอยู่ใน
กินอาหารทะเลนะครับ แม่ๆ คืนนี้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ แม่ๆ ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ศาลาดีดีนะครับ แม่ๆ ศาลา